กินกับกินคือกันเลย
มาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้องสบายดีแมลงเด้อเบิดสุขทุกคน
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เยอะเรียกเยอะเยอะ
เมนูอันดับแรกก็คือปิ้งกบเนาะพี่น้องเนาะ
เออเอาแม่เลย นี่กับงานกันยังในติบเขา
ปิ้งกบแจ่วหน่อไม้ส้มผักกาด แล้วก็
เข้ามาเข้ามา
ตบตูด้วยของหวานพี่น้องเอ้ยข้าวต้มหัวงอกพี่น้อง
จะได้กินหมดได้
ผักสองผ้าเด้อ
นี่น่ะแก้วมะกอกนี่
เป็นยังคือกินบ่ได้
แจ่วมะกอกก็มีเด้อมื้อนี้ว่าซั่นอีแม่ว่า
มาเด้อพี่น้อง
แก้วมะกอก
ลงมือเลยนะคะมาได้ ว่า ลายใจห่างนะ
เอาลายห่างกับน้ำลายไหลเนาะ
ลงมือโล เอายายจะไปละ
แม่จะบ่กินบ่แม่ กินข้าวสามคนนี่มื้อนี้นะยำข้าวซินใกล้ๆโลด บ่ต้องเกรงใจมื้อนี้นะ
กินมากระทั่งเบิดไปครึ่งถุง
บ่กินบ่ข้างนอกนะ
สามนะได้เขายังค้างไก่เขาสิมากินกัน
อืม
เข้ามาเข้ามาไว้ไว้
ป้าใส่เนี่ย ป้ามาใส่
ป้าเราซื้อมา
แม่มินซื้อเด้
10โต50บ่
อืมฮอด10โตอยู่ติ
อยากมาจากกัน
ข้าวต้มหัวงอกพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วก็ตบด้วยของหวาน
เพิ่อก็กินของหวานพร้อมได้พี่น้อง
อืมแล้วแต่ผู้มักหั้นนะ บ่ลายห่าง
ตำน้ำไม้ส้มบ่ป่าน
อืม
มันคือเป็นตอนเลยบ่
สบายดีพี่น้องหัวหน่อไม้ส้มกูเฮ็ด
คุกเลยบ่
เข้ามาทอดมีเอ้ย
อืม เอามาผักสองผ้า ผักสองผ้าพี่น้องเอ้ย
มา
พวกมาโจ้ฮะ
ผักสองผ้าเบิ่งให้ส่องก่อนอืม
เป็นผักเนาะ
พักขาเนี่ย ว้ายปีกบ อร่อย
ปิ้งกบผักสอง
ผักอันนี้ก็มันสิเกือบสุกไหมเด้อ
พอดีบ่
มันมาเปิดตู้ไว้เห็นยังวะนี่ หึเปิดตู้เอาขี้ฝุ่นติ
เป็นแต่หมูก็
เออ
นี่ใส่ไปอีกอย่าง
โอ้บุเข้ามา
อืม
ไม่จากเงินจากซาน
ย่าเลยเฮ้ย อิ่มไว้ว่า
แม่กินได้ไหมน้อง เอาแม่นะ
ยังบ่ได้อิ่ม
เข้าแม่
ยังถือขี้หิน
ไม่กินหรอ
กินแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว กินก่อนมาเนี่ย
อิ่มแล้วหรอ
ยำไปอีกยายมันว่างแล้วลดลงมายังยำมา
น้องลุงจ้ะ
ก็ไม่เขามาเผาหนังลูก
ปึ้งปื้อ
เอามาลุงจะที่เขาก็หลีกทางค่ะ
ตอนแม่เป็นตากล้องให้บ่อืม
แล้วลงมายังยำออก
สามคนมีน้องกี่เขา
อืม
นะไปกินหวางแรกนี่
เข่ากับคนละกอง
อืม
อืม
สามคนสามกอง
เวอร์เลยเนาะ อืม เราสัมภาษณ์ก็อยากนอนเว้น
เมื่อไรย่าแม่บ่ได้ขายเขาวะ
ยังฝึกสัมภาษณ์นเวนนั่นแหละ
มันแก่
อยู่แล้วก้นตะเขาตะหน้าไม่ให้เป็ดให้ไก่กินเบิดแล้ววะสิเมื่อแหละ ให้มือละคู่ เปลือกเกี่ยว
ข้าวสารนี่ปะ
มาแม่น้องเทียนเลยนะพี่น้อง
เอาเปลือก
ถ้ายุกับเปลือก
FC พังไทยนะ ตัวแม่น้องเทียนเมื่อเนี่ย
ส่งคารถพร้อมไหม
บอกว่าส่งช่องสี่
มารับบอก
อืม
พี่หน่อยเอาไปใส่ลงสวนบอก
ไม่ชวน
ไปช่วยจ้ะ
มันสมแห้งแล้ว
กินกับป่นเนาะป่นปลาดุกเนาะ
มันสมแห้งแล้วหน่อย
มันเย็นว่ะ มันร้อน
ผักนะกินนะมันเบิดในผักสมผักนะ
แซ่บๆเลย
ก็แซ่บมาแหละ สมผักกาดหน่อย
มันพักนะ พักขมิ้น
ข้าวซาตูน่ามาให้นะ
อืม
เขาเอาไปเก็บใส่เนาะ มันมีบ่ท่านนะ
อืม
ชาวบ้านเขาเจ้านะมันมีบ่
บ้านหนุกมั้
อ๋อ กินกับก้อยกุ้งเนาะ
ป่นปลา เอาละลายตรงนั้นยังกี่รูปลงมันก่อน
อ๋อ
น่ะสวยเจียว
อ๋อ มันเป็นตอน
ก็เอามาค้างเบื้องนี่แม่
อืม นี่ว่าฝนตก
มันบ่มักแจ่วหน่อไม้ส้ม
จะมักแจ่วนั่นบอก
มองมันเป็นตอนตลอด
รู้มีขนมไม่ดองกินนะกิน
ฮะน้ำไม้ไผ่เขาก็บอกอึด
ที่แล้วนี้เฮ็ดกับบ่ได้กินจากทงเลย มีแต่ไปบ้าน ในเฮือนบ่ได้แกงเลย
ว่าจะขึ้นมาตอนสงกรานต์กับโควิดมาหลัดทาง แล้วแม่มันนี่วิ่งกับป่า น่ะลองอะ
ประมาณเนี้ย อะไรเนี่ย โอ้ยจะมีอยากตก
จะทำดังเขาเรื่องมา
ปิ้งเขียด <coughs> มันบ่ลมแห้งบ่น้องมานี่ แม่มันประคุด
อืม จะไปนอนให้ป้า ป้ามานอนบ้านแล้วเนาะ มาหน่อย
ขึ้นนอนบ้านบ่
ไป
อืม
สิไปนอนในเส้นหาบ่มีบ่นอนนะ หมางจนเบิด
ยันว่าเฮ็ดตู้นอน
อืม บ่มีจุ เอามานอนอยู่แถวกองเพลิง
อืม งานบ่มี
ที่เที่ยงใหม่หรือว่าแม่นี่อ่ะ
อืม
อันนั้นทำไมเทใส่กะปิเคยเขากิน ดิใหญ่เนาะ
ตากระย่างน้ำสาง
อืม
เจ้าหนอมันเบิดแล้วบอกไปแก่อีก <coughs>
เอาตักมาหมูแดงน่ะบ่เลยกระติกหน่อยนึง
บ่าวมีก็บ่กินข้าวแลงมานี่ บ่าวบอยก็บ่กินข้าวแลง
เขาจะลดหุ่น
แม่ก็กินก่อน อิ่มก่อน
พี่ได้ขายข่าวอยู่ไหมพี่นี่นะ
ป้ายังเห็น
มากระเบน
เอาข่าวไว้ขาย
ปลากระเบนใช่ไหม
เบิ้งสิมาขี่นี่นี่จะหน่อยนี่ไป
มีแต่ผู้บ่กินข้าวแลง
ไป
ยังบ่ขึ้นมาแต่สวนบ่าวมีน่ะ
ไปนอนบนอื่น ห่วยมึงไหนนี่
แซ่บด้วยแม่ป้าเนี่ย
บ่แซ่บคือปลานวลจันทร์ได้
อืม
เอาหัวมัน
อืมตก
เออปลาแห้งเนาะ
ตามป่นได้เนี่ย
ปลาแห้งครับพอกินอยู่
จะจีหมายโทษ
มาแต่ตามแจ่ว
เอาผมหมัก
อืมปลากระเบนนะ ยัง
เอาของมันกินเลย
เอาก็เราว่าเบิดเลยเจ้าอีแท้อยู่พี่
มันกินนะเอาให้มันนะ
จะได้กับโมนี้กบอะไรคูมือ สามข้าง
สิไปหาใส่บ้านนี่น้อยกบ
อ๋อหิวข้าว
เบิ้ลละ
เบิดแหละ
หิวข้าว
หึ สิไปหากบใส่
กินมันหาคำ
ไปอยู่กับเราเพื่อนอยากกินเขียนหน่อย
เห็นเพิ่นไปโคเขียนเนาะ
อืม
คุยเอาคุยเอาได้ เห็นได้อยู่เลยๆก็สิมีเกียนะ
เรื่องมันเป็นตู้แห้งก็ต้องเฮา
อืม
ต้องเขียนข่าวเลย
มันสมแห้งก็ปั้นออกน้ำมันน่ะ
อืม
สมนะ
อยากกินกับปูแดง
ก็ผู้แดงเขาหาคุดแท้ผู้ เขาขุดแถวภูบ่
อยู่ตามยังก็แม่
ดง
อยู่ตามดงตามภู
จะว่ามันไม่ถือ
พอยร้านนี่ก็
เราบ่เคยเห็นภูมันอยู่ตอนไปเมืองพีนเขาว่าเลิกได้
ก็ไปขุดนะแม่ขึ้นไปสู่อ้ายนะไปขุด
เฮ้ย
โอ้
สุดแขน
แซ่บนะ
ไว้ ขับรถจักร ไกลแล้ว
ขี่รถจักรและแห่งก็สำบาย
ถือง่ายขึ้น
แล่นตามทางดำ
เออ
เนี่ย
ขับรถนี่รถจักรนี่มาไว้ดอกทางมันหน่อยเฮายะ ทางแคบ ผจญมากมันมีแต่รถอ้อยแหละ วุด
แต่ละอย่างนะมึงบ่ตกใจบ่
อิ่มนะไปเลย
มันจะเงาได้หมดเลย
มันขึ้นมาไว้เมื่อ
นอนง่อยในรถผา
อืม
เจ้าของก็เจ้าบ่ได้ลงมามาเอาเลย
นอนไปนอนมา อืม
ยัง มาแล้วมองนอนมึงนะ
ย่างไปย่างมาเนาะก็ได้ เพราะ <laughs> ออกมาล้างจานเมื่อกี้ โมดาวเด้ โลละ50หรือว่าทุ่ง
เนาะ
ปลาแล้ว
ปลาคลองบางไป
ปลาน้อง
แล้วพ่อมันฟัง ก่อย ขึ้นในของหวาน
ไปแม่ต้องละ10,000กี่ไปก็บ่อยากซื้อ ลงละ 2โล
มีแต่ตัวใหญ่ๆวะ
อืม
ปลานวลจันทร์จะหาอหยังปลานวลจันทร์เนาะอันนี้นะ
เป็นยังเขาก็บ่อยากซื้อ
ปลาหมักซบมันบ่แม่นปลานวลจันทร์
เขาอยากกินฟรี
อ๋อ
มีแล้วกินแล้วมีแล้วกินแล้วสั่น
สาปลาปีดูดน้องอะไร
ปลาหลายเนาะ
เพราะว่าบ่ได้ขายดอกมาให้ฟรีโหลดว้าย
แล้วเป็นไทยนะแม่ ต้องปลาไปกิน มาผัดตัวใหญ่นะแม่
แนวกินกับบ่มีบ่เอาให้ชื่อรถ
อืม
เอามามากำลังอิ่มบ่มีแนวกินอยู่บ่ว่า
น่ารู้จริงอ่ะ
ของฟรีใครไม่ชอบ
ลืมหมด
ขออยากเลือกขอ
อยากไปกิน
ขออยากนอนมาได้
อืม
แซ่บ
มาเนาะ
หวานนี่รอ น้ำตาลยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
เสียกินหน่อยอย่างบ่วะ ประเทศจะเอามาจะใส่เหรอ
ข้าวต้มนี่บอกว่า
มาทะเลกินข้าวต้ม
ไหนมากินมา
มาพี่น้อย
มาเฮ้ย
อันกระแปงเงินบังคลาม
เอาจะไปหนึ่งกินอื่น
หิมามากินข้าวนี่
เตรียมถ้วยเลยเนี่ย
เรียนให้อ้ายเขาน่ะ
เอาหนกยังบ่มือ
อืม
เจ้าที่เลยแม่
มันสินอนขี่จะบ่นอนอยู่หั่นแหละ
หมดมาเต็มซื้อน้ำตาล
อืม เอาลงแล้วบ่
แค่นี้
เจ้าที่เรายัง
นั่งบ่ เออ
11
น้ำตาล
แม่เนาะ
เอาปากกาเมกมาใส่
ของชาวบ้าน
ของสาว
ป่า
สบายดีพี่น้อง
เอาตัวนี้
ปลา
กินโลดปิ้งปลา ก็บ่กินกบก็ล่ะ มาแต่บ้านก็ยังงมไปหัวไปสวนพี่น้องเอ้ยมาข่าวผ้าขาวน้ำลังเอื้อยน้ำลังน้อง
กินเบิดเลย สมพักกระแส
ชมหรือเปล่า
เสี่ยวก็บ่กินเสี่ยวก็บ่อยากนอนเฉย
ประมาณ3 ทุ่มแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว
ลอง
เดี๋ยวแล้วไปเปิดได้นะ
น้ำเบิดครับบ่
บินห้าแม่ บินเป็นเนาะ แม่แกงหัว นี่ ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีแม่งเพื่อสักครู่สักคนลำเลื่อนเมื่อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
มาแต่กินละเพ้อละลืมบ่
ี